สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่ แอดมินให้อยู่ที่สองกับหกนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม มา สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ หกสาม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษมา สามหก นะครับผม สำหรับรอบปกติ สองเจ็ด รอบ วี ไอ พี หกสาม นะครับผม มาโหดมากนะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มินจะให้อยู่ที่สี่นะครับผมแล้วก็หก สี่มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็สี่เจ็ด สำหรับหก มีหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกแปด แอดมินลืมหกสองนะครับผมหกสองนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม สองสาม สำหรับสามตัวนะครับผมมีสาม เบิ้ลนะครับผมเอาเบิ้ลก่อนนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้าและก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผมมีสามสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม หนึ่งหกเจ็ดแล้วก็สี่หกแปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ